เอาอะไร
ปุรินจะเอาอะไรครับ
เอาอะไร นี่
ตอนวิดีโอคอลปุรินบอกปุรินจะเล่นอะไรนะ อะไรนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กล้องเหรอ
เฮ้ย นี่อะไร
มาม่าก็มี มีสองอันเลย
เฮ้ย
ไม่เอาละ
อ้าวไม่เอาละ
อ้าว ไม่เอาละ เปลี่ยนใจบอกไม่เอากล้องละ ปุริน อ้าว กลัว ปุรินหนูกลัวเหรอลูก ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยครับ ปุรินมาดูไหม
นี่ไงกล้อง
ให้ป๊าป๊าเอาให้ดูไหม เอาทำไมอ่ะ
อ้าว
เอาทำไมอ่ะลูก
ทำไม
ไม่น่ากลัวปุริน มันเป็นกล้องให้หนูดูแล้วข้างในเปลี่ยนรูปได้
นี่อะไร นี่อะไร
ไม่มีอะไรเลยลูก นาฬิกาทราย
นาฬิกาทราย
ปุริน ไม่ต้องกลัว
นาฬิกาทราย
กล้อง เอานี่ไหม กล้องก็ไม่ต้องกลัวลูก ไม่มีอะไร โอ้ย โอ้ ปุริน
นี่ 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 ตรงอันนี้
อันนี้ปุรินชอบแน่ๆ เลย ชอบไหม
ว้าว
ชอบ ชอบ
มอเตอร์ไซค์
ปุรินขอบคุณครับป๊าป๊าก่อนเร็ว เอ้ย น่ารักจริงๆ ชอบใช่ไหม โอ้โห มาม่ารู้เลยว่าหนูต้องชอบ
มีนี่ อันนี้อันนึง
ขอบคุณครับป๊าป๊าอีกทีหนึ่ง
<laughs>
อันนี้ถูกใจแล้วนะ
อันนี้ถูกใจ
กล้องอ่ะหนูไม่ต้องกลัว เดี๋ยวหนูค่อยๆ จับ คุ้นเคย
<laughs>
มันมีใส่รูปดูได้
ไม่เอา เก็บ เก็บ เก็บโอ้
ปุริน
อะไรกัน
ปุรินเอาอะไรอีก สติกเกอร์ก็มีนะ หม่าม้าเอาสติกเกอร์มาด้วยนะ
อันนี้เดี๋ยวไปเล่นข้างบน
เดี๋ยวแนนเอาไปฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อด้วย
ข้างบนห้องเนาะ
เดี๋ยวแนนเอาไปฆ่าเชื้อด้วย อ่ะ ปุรินครับ เดี๋ยวคืนนี้เอาไป